ตรงนี้เหรอขอขออนุญาตบูธนั่งหน้าบูธของมิซูก่อนเพราะเราใส่เสื้อของเขาไงเอ
อ่า
อ
ก็คือ
เนี่ยนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ที่ให้ใส่เสื้อ
<laughs> เออนี่นะครับก็เอาอย่างนี้คนละนะครับก่อนอื่นดีกว่าก่อนอื่นที่เราจะคุยโปรโมชั่นต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาพร้อม
เรามาแจกให้ลูกค้ามาเล่นเกมกับเราก่อนดีกว่า
อ่าเกม
อ่าเอาแบบนี้นะฮะเอาไงดีไงดี
เอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
เราก็ไม่ได้เตรียมกันมาซะด้วย
เอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูลูกค้าก่อน
ลูกค้าดีไหม เออนะเอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องยากนะครับเอาแบบง่ายๆลูกค้าสามารถที่จะร่วมสนุกกับเราได้นะครับกับทีมงานของ
ค่ะ
Mitsubishi Heavy Duty ด้วยนะครับ ที่เราเรียน
เอาง่ายๆเลยแบบว่าลูกค้าท่านใดตอนนี้นะคะกดแชร์
ง่ายยังไง กดแชร์
กดแชร์ที่เราตอนนี้ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ของเพจโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนเพียงแค่
ครับ
สามแชร์
สามแชร์
อ่าสามแชร์
เอาสามแชร์เลยนะ
เอาสามแชร์กดไลค์หนึ่งสามแชร์
ครับ
นะคะเดินมารับของรางวัลกับเราได้เลย
กติกาง่ายๆเลยแบบนี้เลย
เอาง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องอะไรมากมายที่เราแจกนะคะ
นะครับ เอ อ
น้องๆนะคะทีมงานนะคะได้ยินเสียงแล้วก็แจ้งลูกค้าได้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะตอนนี้นะคะรับชมนะคะการซีรีส์กับการไลฟ์สดของเรานะคะ
ครับ ครับผม
แชร์สามแชร์นะคะกดไลค์หนึ่งไลค์นะคะแล้วก็
ครับ
ยื่นหลักฐานกับเรานะคะ
มีหลักฐานเลยนะ
เอาก็มาโชว์ไงว่าแชร์แล้วนะ
เออ แคปหน้าจอมาก็ได้
อาจจะแบบว่าเกินสามแชร์ก็ได้
ครับ
นะคะยื่นมารับ ของสำหรับคุณเราได้เลย
ครับผม
โชว์ที่ทีมงานก็ได้ไม่ต้องมาหาเราก็ได้
อ่าฮะ
นะคะที่ทีมงานก็ได้แล้วก็เดินมารับได้เลย
อะไรคือง่ายสุดละ
อันนี้คือง่ายสุดแล้วเบสิกง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย
นะครับ ครับผม
นะคะ
หรือจะเป็นน้องๆหนูๆนะฮะลูกค้าใจที่อยากจะดูส่วนของประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศนะครับมิตซูบิชินะครับมีการทดลองสินค้าแบบตัวจริงเลย
ค่ะ ตัวจริงเทสจริงเลยนะคะอันนี้
เออ นะฮะ แกงดูดันแน่นอน
โอ้โหแบบเมื่อวานดูแล้วแบบเงียบมาก
หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างวันนี้คุณไปสัมผัสได้ยัง
คอยอะไรนะคอยร้อน
ไฟร้อนอยู่ด้านนอก
คอยร้อนแบบอยู่ข้างนอกเงียบมากเหมือนไม่ได้ยินเสียงเลย
นะครับ เหมือนใส่หูฟังซาเบา
เหมือนแบบโลกนี้เป็นโลกส่วนตัวของเรา
เออ เงียบมากอย่างนั้นเลยนะ
นะคะ ขนาดข้างนอกคอยร้อนเนี่ยปกติแล้วคือถ้าคอยร้อนเนี่ยจะรู้สึกแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันต้องเสียงดังใช่ไหมเวลามันพัดเวลามันตัดไฟ
ครับ อ่า ครับความเย็นเป็นไงบ้างความเย็น
แต่ ความเย็นนี่แบบโอ้โห เหมือนอยู่ในช่องฟรีซเหมือนนอนอยู่ในช่องฟรีซ
ขนาดนั้นเลยนะนี่
ใช่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงนะฮะ
นี่ เดี๋ยวมายืนอยู่นี่แบบว่า
น้องเขาบอกว่าอดใจไม่ไหว
เหมือนแม่ พ่อแม่ลูก
อด
ต้องยืนตาม
อดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวนะฮะอดใจไม่ไหว
นี่เป็นลูกและยืนตาม
ครับผมนี่
พ่อแม่ลูก
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับนี่ เหมือนมาฆ่าคนนี้เลยนะเหมือนมาฆ่าคนนี้เลย <laughs> แล้วคุณแม่มาเองนะ
นี่คุณแม่หนู นี่คุณพ่อ
นี่
ครับ
เออ
นี่
ยังไงนะเมื่อกี้ยังไงนะคะ
พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้
พูดยังไงแล้วเมื่อกี้
คุณสมบัติของ
ถึงแอร์นะคะ
อ๋อ
แอร์ครับ
ค่ะคุณสมบัติของแอร์ Mitsubishi Heavy Duty
ครับผม
อย่างแรกเลยที่ของของคนอื่นเขาไม่มีนะ
ค่ะ
เป็นยังไง
ยังไงคะ
ระบบ Jet Four
Get Four คืออะไรฮะคืออะไร Get Four
Jet Four เป็นระบบที่เขาใช้ในเครื่องยนต์เจ็ตค่ะ